สวัสดีครับผม วันนี้ผมจะพามาดูที่อีกแปลงหนึ่งของผมครับผม ตรงนี้ เนี่ยครับผม ผมเพิ่งจะมาถากมาถางครับผม มาทำทางลงมา ตรงบริเวณนี้ครับผม มันเป็น บ่อกุ้งเก่าครับผม ผมใช้เวลาช่วงเช้าครับผม ก่อนไปทำงานทำวันละชั่วโมงบ้าง ครึ่งชั่วโมงบ้างครับผม ทำมาได้สัก 2-3 วันแล้วครับผม พามาดูครับผม นี่ครับผม ทำไปได้ประมาณ ทำได้ฝั่งเดียวครับผม นี่ครับ มัน ทิ้งไว้นานครับผม ทิ้งไว้ 6-7 ปีไม่ได้มาดูแลครับผม นู่นครับ ไปไกลตรงนู้นเลยครับผม แนวต้นไม้ใหญ่ๆนู่นครับผม พื้นที่ประมาณ1 ไร่กว่าครับผม เดี๋ยวทำเสร็จผมก็จะเอาหน่อกล้วยตรงนั้นนะครับผม มาทยอยปลูกไปเรื่อยๆก่อนครับผม คือจะไม่ปล่อยให้มัน วัชพืชขึ้นมารกแล้วครับผม ปล่อย ถ้ารกก็ให้มันรกเป็นพวก พืชผักผลไม้กินได้ดีกว่าครับผม หาพวกพืชทนแล้งอะไรมาปลูกไว้ก่อนครับผม ปลูกกล้วยบ้างอะไรบ้างครับผม เมื่อก่อนผมทำงานอยู่ที่เก่ามันไม่มีเวลาครับผม ไปเช้ากลับมืดทุกวัน อันนี้เป็นกะเพราครับ น่าจะเกิดเองครับผม อันนี้ผมเอามะขามเทศมาปลูกไว้ต้นหนึ่งครับผม ไกลๆนู่นครับผม เท่าที่หาข้อมูลมันดูแลง่ายครับผม มะขามเทศ ทนแล้งทนฝนครับผม เนี่ยด้านในที่เป็นบ่อเลี้ยงกุ้งมาก่อนครับผม นี่ครับผม ต้นไม้วัชพืชเต็มไปหมดเลยครับผม มาดูต้นมะขามเทศที่ผมปลูก อันนี้เพิ่งปลูกเมื่อเช้าเองครับผม ไม่รู้จะรอดหรือเปล่าครับผม ดูต้นเขาไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่นะครับผม สั่งมา ไม่มีใบเลยครับผม แต่ถ้าที่ดูข้อมูลว่า เป็นต้นไม้ที่ปลูกง่ายครับผม นี่ดูสภาพก่อนที่ผมจะทำก็ประมาณนี้เลยครับผม ดูครับ ต้อง แต่ช่วงนี้มันเป็นฤดูฝนครับผม จัดการค่อนข้างยากอยู่ครับผม โอ้ต้นไม้ใหญ่ๆเต็มเลยครับผม 6-7 ปีแล้วครับผมไม่ได้มาดูแลเลยครับผม จะจ้างรถแมคโครมาก็โอ้โหแพงครับผม พื้นที่เนี่ยครับผมตรงที่มันเป็น คันรอบบ่อเนี่ยมันกว้างอยู่ครับผม 3 เมตรกว่า 4 เมตรครับผม เดี๋ยว หาพวกไม้ผลไม้ยืนต้นที่มันทนแล้งมาปลูกทิ้งไว้ได้เลยครับผม อาจจะเอาพวกขนุนก็ ไม่ต้องดูแลเยอะครับผม แล้วก็ เดี๋ยวค่อยๆปลูกทยอยปลูกไปเรื่อยครับผม ยังไงก็ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยครับผม ขอบคุณครับ